ก็มีคอนเทนต์แต่งตัวเซ็กซี่ด้วยเล่นกับพนักงานด้วยเล่นกับลูกค้าด้วยแล้วก็อาหารด้วยก็ปะปนกะคะกันไปคนมา สองถึงสามร้อย คิวเลยเป็นที่รู้จักของหลายๆคนรวมไปถึงต่างชาติด้วย พี่ก็จะ entertain ลูกค้าทุกคนที่เขามาที่ร้านทำให้เขามีความสุขแล้วก็ทำให้เขาแบบว่าคือได้กินของอร่อยอ่ะแล้วก็คุ้มคุ้มค่าที่สุดอ่ะ โคตรเด้งมาเสิร์ฟแล้วจ้าเมนูนี้ชื่อว่าโคตรเด้งนะจ๊ะกับหมูเด้งหมูเด้งจ้า สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีเจอูบางแสนค่ะ แต่ก่อนจะทำร้านเป็นตึกตรงนู้นก่อนแล้วก็จะมีเพิงตรงนี้พอแม่ไม่ได้ทำอ่ะก็มาอยู่เป็นเพิงตรงนี้จากแรกๆเลยไม่มีคนติดตามเลยแต่พี่ก็ไม่หยุดความพยายามนะพี่ก็โพสทุกวันพี่ก็ทำทุกวันทำคอนเทนต์ตลอดก็มีคอนเทนต์แต่งตัวเซ็กซี่ด้วยเล่นกับพนักงานด้วยเล่นกับลูกค้าด้วยแล้วก็อาหารด้วยก็ปะปนกะคะกันไป เฮ้ยทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ขายก๋วยเตี๋ยวน่าเกลียดขายตัวหรอ ถ้าถามว่าพี่อะดูกระลองกองแก๊งอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องเครียดนะเหมือนพี่เป็นคนหาเงินคนเดียวในบ้านอะแล้วพี่ก็ต้องตั้งใจทำให้มันดีที่สุดอะพี่จะมานั่งโศกเศร้าแล้วก็จะมานั่งโฟกัสกับคนที่ทำให้เราแบบทุกข์ใจอะมันก็อดไม่ได้หรอกคนเรามันก็มีความรู้สึกอะ แต่ว่ามานั่งเศร้าทำไมวะในเมื่อพวกเขาก็ไม่ได้หาให้เรากินนี่หว่าแล้วเราอะต้องสร้างพลังให้กับตัวเราเองถ้าเราไม่มีพลังเราก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำงานฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็เลยมองผ่านทุกอย่างเลยแล้วก็โฟกัสแต่คนที่แบบขอขายดีๆนะคะเดี๋ยวมากินนะคะร้านอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่โฟกัสแต่ตรงนี้หลังจากนั้นก็คือปังแล้วหลายๆเพจก็มารีวิวคนมา สองถึงสามร้อย คิวเลยแบบว่าเป็นที่รู้จักของหลายๆคนรวมไปถึงต่างชาติด้วย หนึ่งอาจจะเป็นลูกค้าก็มาหาเราด้วยมาถ่ายรูปมาเล่นมาคือเป็นแฟนคลับกันอะไรเงี้ยสองหมูเด้งที่ร้านพี่ไม่เหมือนใครร้านพี่อร่อยมันเด้งแล้วพี่ก็พี่ขายของในราคาไม่แพงพี่ให้เยอะให้คุ้ม หมูวันละประมาณสองร้อยโล เมนูโคตรเด้งเต้าหู้ทอดโคตรเกี๊ยวเกี๊ยวปลาลวกจิ้มแล้วก็เย็นตาโฟมีเล้งแซ่บด้วยหมูสะเต๊ะเออของกินเยอะเลยเรียกได้ว่ามาที่นี่มีครบหมด แล้วก็มาตรฐานในการทำของพี่ใช้มะนาวสดอย่างน้ำยำเราก็จะทำแบบชามต่อชามทุกชามไม่ได้ทำทิ้งไว้ ถ้ามาจากชีวิตติดรีวิวพี่จะแถมก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปให้หนึ่งซองต่อหนึ่งโต๊ะเลยร้านตั้งอยู่ที่บางแสนค่ะหลังมอบูนะคะถ้ามาจากเส้นสุขุมวิทเลยลงมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรร้านอยู่ซ้ายมือค่ะร้านพี่นุ่นเปิดแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นวันครัวปิดห้าโมงสี่สิบก๋วยเตี๋ยวดูดีเจอูนะคะอย่าลืมมากินกันเยอะๆนะคะผู้ชายกินฟรีชะนีคิดเงินกับหมูเด้งที่ร้านหนูเด้งนะคะ